แต่มันมันไม่บังควรแหละ
ครับ
อืม
ถึงแม้คุณไม่เอ่ยชื่อประชาชนเขาก็รู้ทั้งประเทศแต่ถ้าเป็น
อืม
อืม
คนธรรมดานี่โอเครางวัลประทานนะ
ครับ
ครับ
ประทานนะ
ครับ
แต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อพระองค์ท่านเพราะว่าไม่อยากให้กระทบกระเทือนแต่
ครับ
อืม
ว่าสิ่งที่คุณทำณวันนี้เนี่ยคุณก้าวพลาดอย่างแรงเลยที่คุณก้าวไปจุดนั้นแล้ว
อืม อืม
ครับ
ไม่ควรอย่างยิ่งครับผมผมถือว่าไอเนี้ยเสียหาย
อืม อืม
ครับ
อืม
อืม
เสียหายเสียหายต่อสถาบันเสียหายต่อหน่วยงานที่เขาให้รางวัลกับ
อืม
ครับ
บุคคลทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระ
อืม
หรือแม้จะเป็น
อืม
ประชาชนรวมถึงผมคุณแพรรี่รายการโหนกระแสด้วยนะ
ครับ อืม
ครับ อืม อืม
อืม
ไม่ควร
ครับ จากนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมาพี่เปี๊ยกจะมีการคุยกับทางคนที่เขาจัดงานนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนผมไม่ปล่อยผ่านแล้วก็เขาผมว่าเขาขาดวุฒิภาวะ
อืม
อืม
ซึ่งเราเองเราไม่เคยกันแน่กันแหนใครแต่เขาทั้งแซะเหน็บแนมส่อเสียด
อืม
ครับ
กระทบกระเทียบเปรียบเปยบางที
อืม
อืม
ก็ออกชื่อบางทีก็ไม่ออกชื่อ
ครับ
อย่างวันนี้ก็บอกให้สอนนรกสวรรค์มีจริงไม่ให้เออครับ
ครับ เป็นไงครับ ทนายอนันต์ชัยครับ หลังจากที่เห็นโพสต์ที่ทนายความท่านนั้นเขาโพสต์เนี่ยครับ
คือถึงแม้ไม่เอ่ยชื่อก็รู้อยู่แล้วล่ะครับก็เป็นรางวัลที่ผมมหาหมีคุณแพรรี่แล้วก็คุณอะไรการโหนกระแสได้รับ
ครับ ครับ
ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยเราเราที่ได้มาเนี่ยเราไม่มีการเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเลย
ลำโพงอยู่ ลำโพงอยู่ ครับ
และที่เขาให้มาเนี่ยเขาเห็นว่าเออสิ่งที่เราทำเนี่ยเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
มีประโยชน์จริงๆเขาก็เลยให้มา
ครับ
การที่คุณเป็นทนายเนี่ยคุณเหน็บคนนู้นเหน็บคนนี้นะมันมันเป็นการไม่บังควรนะที่วันนี้สภาทนายก็ไปเตือนแล้วครั้งหนึ่งคุณก็ยังทำอีก
ที่ที่จอด
คือมันทำให้วิชาชีพทนายความของเราเนี่ยเสื่อมเสียมากตอนนี้เสียหายมาก
อืม ครับ
องค์กรเสียหายมาก
อืม
แม้คุณไม่เอ่ยชื่อนะแต่มันก็หมายถึงนั่นแหละใครๆก็รู้ทั้งประเทศและเราวันนี้เป็นรางวัลประทานมา
อืม
ครับ
นะประทานมาซึ่งไม่ใช่เรื่องเล็กๆเป็นเรื่องใหญ่มาก
อืม
อืมครับ
ผมถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นการดูหมิ่นดูหมิ่นสถาบันดูหมิ่นหน่วยงานที่เขาให้รางวัล
อื้อฮือ ครับ
อืม
อย่างร้ายแรง
อืม
ซึ่งเราไม่ควรทำ
อืม
ครับ
นะครับพอดีวันนี้ผมมาถวายความรู้ที่หาดใหญ่
ครับ
อืม
กับพระนี่นะครับ
ครับ
ผมเห็นแล้วนี่ผมเสียใจมากเลยที่ว่า
อืม
เพื่อนร่วมวิชาชีพเราไม่น่าจะทำอย่างนี้กับ
ครับ
กับกับสถาบัน
อืม
อืม อืม
สถาบันแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า หน่วยงานที่เขาให้เราเนี่ยนะฮะ
ครับ
ครับ
มันมีตั้งหกหน่วยงานซึ่งเป็นหน่วยงานที่สำคัญหนึ่งในนั้นคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วย
อืมครับ
อืม ครับ
นะซึ่งเป็นโลโก้เขาติดอยู่บนหัวเลย
อืม
อืม
นี่มี
แล้วก็มีอ่าไปดูฮะ
เจ็ดโลโก้ เป็น เจ็ด โลโก้ของประกาศที่ทนายอนันต์ชัยได้มา
อ่า
อืม
ใช่ครับเป็นโลโก้หัวสำนักงานพุทธศาสนาเลยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมกลับไปเนี่ย เดี๋ยวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวคิดว่าน่าจะมีอะไรที่
อือฮึ
อืม
ตอบคือไม่ใช่ตอบโต้แหละครับ คือ มันไม่ควรอ่ะคนเราอะไร
ครับ
เออคุณ
อืม
อืม
มันคิดได้ยังไงผมว่าเอาเอาสมองส่วนไหนคิดคิด
ครับ
อืม
ไปเรื่อยเลย เขาเรียกว่าคิดอกุศล
ครับ
อืม
แล้วทุกคนที่ได้มาเนี่ยได้ด้วยด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ภาคภูมิใจไม่เคยผมได้รางวัลมาเยอะนะ
โอ้โฮ
ครับ
ครับ
แม้แต่แม้แต่ปีห้าห้าผมยังได้พ่อตัวอย่างพ่อดีเด่นเลย
อืม
อืม
จากการที่ผมเลี้ยงลูกเป็นเด็กพิเศษเนี่ยผมได้รางวัลพ่อดีเด่นแห่งชาตินะ
อา
ครับ
ครับ
ปีห้าเนี่ย
อืม
อืม
เออผมซื้อมาด้วยดิ
อืม <chuckles>
ผมได้รับรางวัลเทพทองพระราชทาน
อืม
ครับ
อืม
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะที่เป็นนักจัดรายการวิทยุดีเด่น
ครับ
อืม ครับ
ได้รับรางวัลหม่อมนานจิตภูรฉัตรในฐานะที่
อืม
เป็นผู้ใช้ภาษาไทยยอดเยี่ยม
อืม
อืม
ในการจัดรายการวิทยุเพราะเราเป็นเราเป็นสื่อมวลชนด้วย
ครับ
ไอ้ผมก็ซื้อมาหมดดิแล้วรางวัลผม
อืม
อืม
เยอะมากเลยเป็นสิบรางวัลเลย
อืม
อืม ครับ
ครับ
เออหรือแม้แต่เป็นศิษย์เก่าดีเด่นอำนวยวิทย์ศิษย์เก่าดีเด่นแสงทองผมก็ซื้อมาหมดดิ
อืม
อืม
แล้วคุณทำอย่างนี้คุณมาปรามาสคนที่เขาได้รับรางวัลทั้งหมดเลยนะตอนเนี้ย
ครับ
อืม ครับ
มันไม่ใช่แค่คนเดียวมีพระด้วย
อืม
อืม ใช่ครับ
มีคารมีประชาชนด้วย
อืม ครับ
อืม
เออแล้วโอ้โห ผมว่ามันไปกันใหญ่นะ
ครับ
อืม
มันไปกันใหญ่เรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้ครับเดี๋ยว
อืม
ตอนนี้ผมก็อยู่สนามบินหาดใหญ่กำลังกลับ
อืมครับ
อืม
บรรยายเสร็จแล้วนะฮะ ก็ต้องเดี๋ยวต้องไปคุยกับเจ้าของงานว่าจะทำยังไงจะแก้ไขยังไงเพราะตอนนี้เสียหาย
อืม
อืม
เพราะเป็นนะเป็นการประทานรางวัล
ครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นการซื้อรางวัลแล้วผู้ที่ประทานรางวัลเนี่ยนะ
อืม
จะเป็นยังไง มัน
ครับ
อ้อ
กระทบสถาบันเลย
อา เนี่ยมีคอมเมนต์ถามเยอะเลยครับพี่
อืม
พี่เปี๊ยกว่าเข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงไหมเนี่ยพี่เปี๊ยกแบบเนี้ย
เออมันไม่เข้าข่ายหมิ่นเบื้องสูงหรอกเพราะว่านั่นไอ้นั่นคือคือต้องเป็นต้องเป็นกษัตริย์หรือรัชทายาทแต่นี้ท่าน
อาๆๆ
อืม
ท่านไม่ใช่
ครับ ครับ ๆ
ครับ อืม
แต่แต่มันมันไม่บังควรแหละ
ครับ
อืม
ถึงแม้คุณไม่เอ่ยชื่อประชาชนเขาก็รู้ทั้งประเทศ
อืม อืม
แต่ถ้าเป็นคนธรรมดานี่โอเครางวัลประธานนะ
อืม ครับ
ครับ
ประธานนะ
ครับ
แต่ผมไม่อยากเอ่ยชื่อพระองค์ท่านเพราะว่าไม่อยากให้กระทบกระเทือนแต่
ครับ
อืม
ว่าสิ่งที่คุณทำณวันนี้เนี่ย คุณก้าวพลาดอย่างแรงเลยที่คุณก้าวไปจุดนั้นแล้ว
อืม อืม
ครับ
ไม่ควรอย่างยิ่งครับผมผมถือว่าไอเนี้ยเสียหาย
อืม อืม
ครับ
อืม
อืม
เสียหายเสียหายต่อสถาบันเสียหายต่อ
อืม
หน่วยงานที่เขาให้รางวัลกับบุคคลทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระ
ครับ อืม
หรือแม้จะเป็น
อืม
ประชาชนรวมถึง
ครับ
อืม
ผมคุณแพรรี่รายการโหนกระแสด้วยนะฮะ
อืม
ครับ อืม อืม
นะ
อืม
ไม่ควร
ครับ
อืม
จากนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมาพี่เปียกจะมีการคุยกับทางคนที่เขาจัดงานนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับแน่นอนผมไม่ปล่อยผ่านแล้วก็
อืม
เขาผมว่าเขา ขาดวุฒิภาวะ
อืม
ซึ่งเราเองเราไม่เคยกันแน่กันไหนใครแต่เขาทั้งแซะเหน็บแนมส่อเสียด
อืม
ครับ
กระทบกระเทียบเปรียบเปย
อืม
บางทีก็ออกชื่อบางทีก็ไม่ออกชื่อ
อืม
ครับ
อย่างวันนี้ก็บอกให้สวรรค์นรกสวรรค์มีจริงไม่ให้ผมกับมหาหมีเนี่ยมาดูซิว่าจะเป็นยังไงเออ
อืม อา
อืม
คุณนี่
อืม <chuckles>
แม่ ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกนิดเดียว
<chuckles> อืมครับ
ครับครับ
อ่ะรออีกนิดเดียวเดี๋ยวก็จะรู้
อือฮึ
อ่าวันนี้เขาบอกไว้นะครับ
อืม
แต่
พี่เปียกเขาบอกว่า หนึ่ง สิงหาเนี่ยอย่าลืมไปศาลนะ วันนี้เขาบอกมา
เอาผมผมไปอยู่แล้วครับ
อือฮึ
ครับ
ผมผมไปอยู่แล้วครับผมเตรียมอยู่แล้วครับ
อืม
ครับ
ครับ
ผมผมไม่ใช่เด็ก
ครับ
อืม
ๆมาท้าทายไม่ใช่เด็กๆครับหนึ่งสิงหามันมันเป็นที่เราต้องไปอยู่แล้วครับ
อืม
อืมครับ
อืม
เออ แต่เนี้ย
เห็นครั้งแรกนี่ตกใจเลยไหมครับพี่เปียก
เออพอดีผมบรรยายเสร็จเขาส่งให้ดูผมตกใจเลยทำไมกล้าพูดจัง
อืม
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 นะฮะ
อืม
อืม
วันนี้ถ้าดูในไลฟ์สดผมก็มีนะในเพจมูลนิธิ
อา
ครับ
จำเป็นแต่
ครับ
ครับ
ที่ผมบรรยายพระภิกษุ
ครับ ครับ
นี่มันต้องเป็นอย่างนี้สิครับ
อืม
เราได้รางวัลเพราะอะไรเราทำประโยชน์คุณูปการให้กับพระพุทธศาสนาบรรยาย
อืม อืม
อืม
พระบ้างได้ความรู้พระบ้าง
ครับ
อืม
คุณทำได้ไหม
อา
อืม
คุณทำได้ไหม
อืม
อืม
แล้วผมบรรยายมาตั้งสิบสองครั้งไว้เนี่ย
ครับแล้วเห็น
อืม
พระมีลูกศิษย์
โอ้โฮบรรยากาศคนเยอะมาก
ครับ
ครับ
แล้วแล้วผมบรรยายมามีลูกศิษย์เป็นเจ็ดแปดพันคนเลย
อืม
ที่
อืม
ครับ
เป็นพระเป็นฆราวาสเนี่ย
อืม
อืม
มันต้องทำอย่างนี้สิครับไม่ใช่มานั่งเนี่ยคนนั้นเนี่ยคนนี้สอดคนนั้นเสียดคนนี้
อืม
อืม
แย่แย่แย่มาก
อื้อฮือ อื้อฮือ
อืม
นี่ก็เป็นในมุมมองของทนายความด้วยกันนะพี่เปียกเป็นทนายความเหมือนกัน
อืมแล้ว
แล้ววันนี้ตัวเขาเองก็ไปที่สภาทนายด้วยนะ พี่เปียกโดนเรียกไปปรับทัศนคติเนี่ย
ก็ยังไม่วาย
<chuckles>
ยังไม่วาย
อืม
อืม
ยังไม่วายเลยแย่มาก
อื้อ
ผม
อืม
ฮือ
ถือว่าแย่ไม่ไหว
ทางสภาแบบเขาให้หนังสือมรรยาททนายความนี่เขา
ทนไม่ไหวนะ
เขาสื่ออะไรเปล่าครับพี่เปียก
<chuckles>
ก็ เขาคือทนายเราต้องมีมารยาทนะครับเราต้องรู้จัก
ครับ
อืม
รุ่นพี่รุ่น รุ่นน้องรุ่นอะไรพวกนี้ผมผมนะเวลาว่าความเนี่ยเรา
อา
ครับ
ในศาลนี่ชกกัน เลือดกระฉูดเลยนะแต่ข้างนอก
อา
อืม
ปั๊บเราเป็นเพื่อนเราเป็นมิตรเราจับมือ
ครับ
อืม
เราเป็นตัวตัว
อืม
ครับ
ตัวแทนไม่ใช่ตัวความ
อืม
อืม
แต่คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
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 ไม่ใช่
อืม ครับ
แล้วมีอะไรดีขึ้นบ้างผมถามแล้ววันนี้มีอะไรดีขึ้นบ้างสำหรับเขาเด็กก็ไม่ไปโรงเรียน
อืม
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 เกือบเกือบสองเดือนแล้ว
ครับ
ผมถามว่าทำเพื่ออะไร
โอ้โฮ
อืม
แล้วคุณยังบอกว่าดีอีกเหรอเออ
อืม
อืม
ดีตรงไหนผมถามว่าดี
อืม
อืม
ตรงไหน
น่าห่วงมากครับ
น่าห่วงครับ
อืม
อันตรายมาก
อืม
ซึ่งซึ่งตอนนี้ คือในส่วนของเรานะ
ครับ
ครับ
ในส่วนของผมเนี่ยพี่อ่ะไม่ค่อยไปสนใจมันพี่ไม่เคยอ่านของมันเลยนะ
อืม
อืม <chuckles>
ไม่เคยฟังไม่เคยดูสัมภาษณ์อะไรแต่พอรับเรื่องนี้ปั๊บพี่ผมขึ้นเลย
อืม
อืม
อะไรวะ
ครับ แบบโอ้ผมเป็นโพสต์ตอนแรกกูตกใจเหมือนกัน ไม่คิดว่า
อืม
อืม
แต่เขาอาจจะอ้างก็ได้ครับว่าเขายกบทความมา
ไม่ใช่ครับบทความที่คุณทำมาเนี่ยเขาก็รู้ว่าคุณทำหมายถึงใคร
อา
อืมครับ
หมายถึงรางวัลของใคร
อืม
ครับ
ถึงแม้คุณจะไม่เอ่ยชื่อนะ
ครับ
เขาก็รู้กันทั้งประเทศแหละเพราะว่า
อืม
อืม
คนที่รับรางวัลช่วงนี้มีอยู่เรื่องเดียว
อืมครับ
อา ครับ
ก็คือรางวัลเสมานี่แหละ
ครับ อืม
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
ครับ
อืมนะ
โอเคครับพี่เปียครับ
โอเคครับพี่เปียครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับ ครับ พี่เปียครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ไทยนิวส์ สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวส์ของเราได้ในทุกช่องทางครับ